เขากำลังคิดอะไรอยู่ เขากำลังคิดถึงคุณ เหมือนที่คุณกำลังคิดถึงเขาหรือเปล่า คนที่คุณกำลังคบกำลังคุยอยู่ตอนนี้ หรือคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ตอนนี้ คิดถึงเขาคนนั้นของคุณ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน คิดถึงเขาคนนั้น ก่อนที่เราจะเปิดไพ่ Ten of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน ความสุข ความรักที่เติมเต็ม ถ้วยใบที่สิบ ที่หลายๆคน เฝ้ารอและตามหา การแต่งงานชีวิตครอบครัว ความสุขในเรื่องของความรัก Ace of Pentacles แปดเหรียญ การเป็นคนสำคัญของกันและกัน ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กันมังกร ช่วงนี้ชาวราศีธาตุน้ำและชาวราศีธาตุดิน ความรักแฮปปี้มากเลย พลังงานความรักมาแรงมากเลยนะคะ Seven of Swords ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุลกุมก็มาด้วย แต่ว่า Seven of Swords เป็นการกระทำผิด ลับหลัง เป็นการทำผิดที่วางแผนไว้ก่อน หรือการทำอะไรลับหลัง Two of Swords สองดาบ การลังเลไม่แน่ใจ Three of Pentacles ทางเลือก ทางรักที่มีทางเลือก หรืออีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ Two of Cups คนรัก ความรัก เขารักกัน ไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งความรักจริงๆ ราชินีถือไม้เท้า Queen of Wands คนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความอดทน แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลมากๆ และมักจะเลือกระหว่างเหตุผลกับความรักเสมอ เลือกทำอะไรเพื่อคนอื่นก่อนตัวเอง The Emperor อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา คนรักชาวต่างแดน รักทางไกล รักออนไลน์ หรือคนที่มีความพร้อมแล้วในทุกๆด้าน Devil ความลุ่มหลง ความรักชนิดที่ว่าไม่ลืมหูลืมตา อาจจะเป็นการโกหกหลอกลวงด้วยก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงการหึงหวงอย่างไร้สติ อัศวินถือไม้เท้า ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอย่างเต็มที่ และไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เมื่อเริ่มต้นที่จะทำแล้ว <coughs> ไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่หนึ่งดาบ Ace of Swords เป็นไพ่ของการตัดสินใจที่ชัดเจน เขา คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า เขากำลังคิดถึงคุณมากๆเลย Two of Cups เป็นไพ่ของความคิดถึง อยากพบอยากเจออยากมาเจอหน้า คิดถึงมากๆ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะอยู่ในสถานะใดๆก็ตาม คนที่คุณคิดถึงเมื่อสักครู่ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นคุยกัน เพิ่งทักทายมาคุยกันไม่นาน หรือคนที่กำลังลังเลไม่แน่ใจว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม และหรือหมายถึงคนที่มีเจ้าของแล้ว ใครเมื่อกี้ที่นึกถึงคนที่เขามีเจ้าของแล้ว ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าเขาคนนั้นก็แอบคิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน แต่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third party relationship หรือความสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของอาจารย์ไม่สนับสนุนนะคะ อย่าเดินเข้าไป เพราะว่ามันคือความเจ็บปวดที่อยู่ข้างหน้าคุณ ถ้าเราเป็นคนที่รักตัวเองเป็น เรารักตัวเอง เราถึงจะรู้ว่าการเดินเข้าไปนั้นมันเจ็บปวดยิ่งกว่า อย่าเดินเข้าไปเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังรักคนที่มีเจ้าของ เมื่อทุกอย่างมันดีขึ้น คุณไหวและคุณพร้อมแล้ว ขอให้คุณพยายามออกมาจากความสัมพันธ์นั้น และมีความสุขที่ดีกับความสัมพันธ์อื่นดีกว่านะคะ <coughs> และสำหรับคนที่คุณกำลัง in love กันอยู่นะกำลัง in love กันกำลังมีคนคลั่งรักคุณเชียวล่ะ คนที่คุณถามถึงเขากำลังคลั่งรักคุณรวมไปถึงคุณเองก็เกือบจะอยู่ในระดับของการคลั่งรักแล้วก็ได้นะคะ Two of Cups เมื่อขึ้นมาพร้อมกับ Devil ต้องเรียกบอกว่านี่คือคลั่งรักค่ะไพ่ของคนที่กำลังคลั่งรักอยู่ เขากำลังคลั่งรักคุณแอบหึงแอบหวงแอบตามแอบส่องดูทุกอย่างเลย ดูทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณดูหมดเลยนะคะดูหมดเลย ไม่ว่าคุณจะลงโพสอะไรนะคะหรือว่ายังไงพยายามที่จะคุยกับคุณอยู่ตลอดเวลาจนบางครั้งแสดงความหึงหวงออกมากับคุณเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบนี้ตอนนี้นะคนที่กำลังคิดถึงเขาอารมณ์นี้แล้วนะคะ คุณคือคนที่เขารู้สึกว่าทำให้เขามีความสุข คุณทำให้เขารู้สึกถึงการเป็นครอบครัวทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปต่อกับคุณแบบยาวๆเลย ไปต่อให้ถึงจุดที่มันที่สุดของความรักนะคะ และคุณทั้งคู่นั้นต่างเป็นคนสำคัญของกันและกัน ราชินีถือไม้เท้าวงบอกมาว่า นานแล้วที่คุณทำตามความรู้สึกของตัวเอง คุณเลือกความสุขของคนอื่นก่อนตัวเอง คราวนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณควรจะเลือกความสุขของตัวเองได้แล้ว คนรักครั้งนี้ คนที่เข้ามาในตอนนี้เป็นคนที่พร้อมแล้วในทุกๆด้าน ขอให้คุณตัดสินใจให้ดี และเลือกทำเพื่อความสุขของตัวเองบ้าง เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ